ตัวนี้ให้กินแทนแล้ว นะครับนะ อันนี้ใบตรวจสารปนเปื้อน ใบตรวจสารปนเปื้อนคืออะไรท่านเคยได้ยินอาหารเสริมบางยี่ห้อไหม ทานสามเดือนสี่เดือนแล้วต้องหยุดทาน ทานสามเดือนสี่เดือนแล้วหยุดทานเดือนหนึ่งสังเกตไหมครับบางยี่ห้อ อันนั้นน่ะมันจะมีสารปนเปื้อนอยู่ครับ ทานต่อเนื่องไม่ได้แต่ของเราเนี่ย เราตรวจออกมามันขึ้นมา not detect not detect คือตรวจแล้วไม่เจอสารตกค้างหรือสารปนเปื้อนเลย หมายความว่าสามารถทานต่อเนื่องได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องหยุด นะครับไม่มีสารตกค้าง นะ ตัวผมเองทานมาสิบปี ถ้าผมจะตกค้างหรือถ้าจะเป็นอะไรก็คงคง คงไม่ได้ยืนพูดบนเวบนเวทีแบบนี้แล้วแหละ นะสิบปีเนี่ยคือ เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเลยว่า ไม่มีอะไรตกค้างแม่ผมนี่กินเยอะผมอีกเพราะตอนปลูกใหม่ๆยังไม่ค่อยเยอะก็ให้แม่กินก่อน นะแม่ก็ปกติทุกอย่างเหมือนกันนะครับ นะส่วนตัวนี้ตาคุดอันนี้ก็คือหนังสือรับรองสายพันธุ์ถั่งเช่าสีขาว นะครับ อ่ะเนี่ยผลตรวจร่างกายผมตรวจสุขภาพทุกปีนะครับ นะตั้งแต่กินถั่งเช่ามาสิบปีไม่มีปีไหนหรือครั้งไหนที่ตรวจแล้วร่างกายมีปัญหาแม้แต่อย่างเดียวปีนี้ตรวจเยอะเลยเอาไปห้าสิบกว่ารายการ นะทียิบ นะไม่มีปัญหาสักรายการเดียว นะครับนะตรวจเมื่อวันที่สองเดือนพฤศจิกายนนะปีที่แล้ว นะ เอาตัวหลักๆที่พวกเรารู้จักนี่ว่าที่เราคุ้นเคย นะอ่ะตัวแรกครับน้ำตาล น้ำตาลเก้าสิบแปดครับ นะ ต่อไปค่าไตครับ จี เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด คอเลสเตอรอลหนึ่งร้อยแปดสิบ คอเลสเตอรอลจะต้องไม่เกินสองร้อยนะของผมหนึ่งร้อยแปดสิบไตรกลีเซอไรด์ต้องไม่ต่ำกว่าเออต้องไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบของผมหนึ่งร้อยสี่สิบ เอช ดี แอล ไขมันดี จะต้องมากกว่าห้าสิบห้าของผมหกสิบห้า แอล ดี แอล ไขมันเลวจะต้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยของผมเก้าสิบ นะก็คือไม่มีเกินสักค่าหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกับระบบเลือดทั้งหมดไม่มีเกินเลย นะครับ นะห้าสิบกว่ารายการปกติทั้งหมดอันนี้เป็นการพิสูจน์ยืนยันว่านี่คือผลตรวจสุขภาพของคนที่ทานถั่งเช่ามาสิบปี นะครับนะบางคนไปเจอข่าวมาโอ้กินถั่งเช่าสามเดือนไตพัง ถ้าสามเดือนไตพังป่านนี้สิบปีผมคงไม่มีไตสักข้างแล้วล่ะ นะ คือข่าวแต่ละข่าวที่ออกมาเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็คือผมเจอมาเยอะเนาะ คือเราเรามองว่าเขามองมุมเดียวครับ นะคนที่ตรวจเขาตรวจแบบไม่ได้มีไม่ได้มีความรู้ในการตรวจ นะอ่า ถ้าถั่งเช่านะครับทำให้ไตพังจริงนะผมมีเคสไตเยอะมากแม้กระทั่งไตวายนะระดับระยะที่ห้าดีขึ้นมาก็เยอะครับหลายคน นะครับนะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม อยู่ที่คุณภาพของถั่งเช่าครับ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่าน search Google ท่านพิมพ์ว่าถั่งเช่าเข้าไป นะผมบอกเลยนะครับว่าท่านจะเจอถั่งเช่าขึ้นมาเป็นร้อยยี่ห้อเลย search Google ไปเนี่ยพิมพ์ถั่งเช่าเนี่ยขึ้นมาเป็นร้อยยี่ห้อ ประเด็นอยู่ที่ว่า ในร้อยยี่ห้อทั้งหมดที่ขายในประเทศไทยเนี่ย นะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือเก้าสิบกว่ายี่ห้อ เป็นถั่งเช่าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ฟังให้ดีนะ หมายความว่ามีถั่งเช่าอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อเองครับที่เป็นของคนไทยแล้วก็ปลูกในประเทศไทย ถ้าเป็นถั่งเช่าที่นำเข้าจากต่างประเทศ สมมุติถ้าท่านเป็นคนนำเข้าถั่งเช่า ถั่งเช่ามันมีถูกกับมีแพง ท่านจะนำเข้าถูกหรือแพงมาขายครับ ส่วนใหญ่ถูกใช่ไหม ไม่ค่อยมีผู้ประกอบการคนไหนหรอกที่นำเข้าถั่งเช่าแพงมาขายอ่ะ น้อยมากหรือไม่มีเลยก็ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่มีแต่ถั่งเช่าถูกๆครับเพราะอะไร เขาต้องมาทำตลาดถูกไหมครับต้องไหนจะต้นทุนไหนจะต้องอะไรหลายๆอย่างต้องมาแข่งขันกันเอง เพราะฉะนั้นกลายว่าถั่งเช่าที่มีขายอยู่ในประเทศไทยณขณะนี้ มันคือถั่งเช่าราคาถูกและถามว่าราคาถูกคุณภาพเป็นไงครับ คุณภาพมันก็ต่ำ นั่นหมายความว่าทุกวันนี้กินถั่งเช่าอะไรกันก็ไม่รู้คนไทยอะ ไตถึงมีปัญหาไง ถูกไหมครับ ไตถึงมีปัญหาไงเพราะท่านทานถั่งเช่าที่มันไม่ได้คุณภาพ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ของเราผมเราไม่ต้องกลัวนะ ถั่งเช่าเราปลูกเองมาตรฐานทุกอย่างเพียบ นะครับปลูกในห้องแลบนะครับไม่ได้ปลูกกันดิน ถั่งเช่าที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับยี่ห้อนักร้องดังท่าน